สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปินนะฮะกับผมปินเองนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับ Digimon Super Rumble อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมาแป๊บเดียว ห้านาทีถึง สิบ นาทีนะฮะ มาอัปเดต patch อัพมาอัปเดตข้อมูล patch ที่อัปเดตล่าสุดกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวสี่ทุ่มตรงเราไปเจอกับเกมใหม่ที่เราจะเล่นกันวันนี้นะจ๊ะ อือฮึ อืม มาหิมน้ำเรียบร้อย มาครับผม เข้าสู่ patch เลยนะ เข้าประเด็นกันเลยดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อเสียเวลานะ อี พี นี้จะสั้นกระจุยเดียว นะ จะจะเป็น อี พี ที่สั้นกระจุยเดียวเลยนะฮะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะจะเป็น อี พี ยี่สิบสอง ดีไหม หรือว่าจะเป็น อี พี อื่น อี พี อัพแพท หรืออะไรเงี้ย แต่คิดไปคิดมา ขี้เกียจนะฮะ อ่ะ ยี่สิบสอง มาแล้วกันนะฮะ โอเค ก็ แพทล่าสุดนะครับที่อัพเข้ามาเมื่อวันที่สองกุมภานะครับผมก็คือเบื้องต้นไม่ได้มีอะไรเลย นอกจากการแก้บั๊ก ในบาง map ที่ มีการบั๊กเจอเอ่อ ฮิวเลือดแล้วเลือดไม่เพิ่มนะครับ เออแล้วก็บาง map ที่เอ่อข้อมูล detail แสดงได้ไม่ถูกต้องนะครับผมซึ่ง ไอ้พวกข้อมูล detail แสดงไม่ถูกต้องเนี่ยไม่ค่อยมีผลกับเอ่อคนไทยที่เล่นอยู่แล้ว เพราะว่าเราอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกเนาะ ฮะส่วนตัว map ที่บั๊กเนี่ยก็เป็น map ของพวกช่วงเริ่มต้นแรกๆอะครับผมเป็นเป็นแค่บาง map นะเออที่มีปัญหาแล้วก็เป็นแค่บางคนด้วยอ่าฮะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ตอนนี้เขาก็แก้ patch เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ณปัจจุบันนะครับผมก็คือจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผม อ่า อีเวนต์ชื่ออะไรอยู่นะแปลแป๊บลืมแปล นะฮะ โอเค มันไม่ได้มีชื่อ เอ่อ อ๋อ ครับผมว่าชื่อกิจกรรมล่าสุดนะครับ ก็คือกิจกรรมต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะฮะ ผมมา ผมมา สวัสดีครับคุณมิ้นครับ สวัสดีครับ มา มาแป๊บเดียวนะ วันนี้ผมมาแป๊บเดียว ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเอง มาอัปเดตแพทเกมเฉยๆนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว สี่ทุ่มเราเจอกับเกมใหม่นะจ๊ะ เออ ส่วนทางช่องดูย้อนหลังใน YouTube ก็ relate กับคลิปนี้นิดเดียวเอง ไม่นานนะครับผม มาทำไม <laughs> คือจริงๆอ่ะจะ จะไม่ จะไม่มาไลฟ์ก็ได้นะ เออ แต่ว่าจะไปอัดวิดีโออย่างเดียวก็ได้ แต่ไม่รู้สิ อยากมาไลฟ์ด้วยนะฮะ <laughs> โอเค ครับผม ก็มาครับผม คือกิจกรรมต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะครับผม ก็คือประเทศเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับผม อ่าฮะ ก็คิดว่าน่าจะใช่นะ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดประการใดนะจ๊ะ โอเค กิจกรรมมีอะไรครับผม ก็คือมี login นะครับผม login เก็บชั่วโมงนะครับผม ทั้งหมด อ่า สามชั่วโมงนะครับ สิบชั่วโมงแรกเราจะได้กุญแจนะครับ กุญแจอันนี้นะครับผม แล้วก็ครึ่งชั่วโมงจะได้เหรียญ สามเหรียญนะ เป็นเหรียญกิจกรรม หนึ่งชั่วโมงจะได้อีกห้าเหรียญ นะฮะ แล้วก็ชั่วโมงครึ่งได้อีกสามเหรียญ สองชั่วโมงได้อีกสามเหรียญ แล้วก็สามชั่วโมงได้อีกแปดเหรียญนะครับผม ซึ่งหน้าตาของก็คือเจ้าสองชิ้นนี้นะฮะ เจ้าสองชิ้นนี้ อือฮึ กุญแจ ถามว่ากุญแจทำอะไรได้นะครับผม กุญแจในที่นี้เป็นเหมือนกับตัวไอเทมเปิด ดันตีบอสนะ หรือเปิดหาบอสตีนั่นแหละนะครับผม ซึ่งสิ่งที่มันจะได้จากไอ้เจ้าดันเนี้ยก็คือ ก็คือไอเหรียญอันนี้แหละนะครับ คือเจ้าเหรียญอันนี้เลยนะครับผม เหรียญรูปที่เป็นรูปดอกไม้อันนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าร้านค้าเขารับแลกอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างคุ้ม ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่เล่นอยู่เนาะตอนเนี้ย <coughs> หรือยังหรือแบบเฮ้ยเลิกเล่นไปแล้วหรืออะไรเงี้ย ถ้าสนใจเจ้าเหรียญตัวเนี้ยผมแนะนำให้รีบเล่นเลย เพราะว่ามันหมดเขตวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับผม ซึ่งถ้าเราเล่นทุกวันนะครับ มันจะได้วันละ สามสิบ เหรียญ เออ สามสิบ เหรียญ เฮ้ย คนงงว่า เฮ้ย สามสิบ เหรียญได้ไง เพราะว่า <coughs> สามบวกห้าบวกสามบวกสามบวกแปดอ่ะ มันได้ ยี่สิบสอง เหรียญเอง เฮ้ย แล้วทำไมผมถึงบอกว่า สามสิบ เหรียญ มาดูกันครับผม อีก แปด เหรียญมันอยู่ตรงนี้ครับ อีก แปด เหรียญคืออยู่ที่กุญแจอันนี้นั่นเองนะครับผม กุญแจอันนี้ก็คือชื่อมันคือกุญแจ อ่า บอสขยะนะฮะ เออ กุญแจกำจัดขยะ เออ ถ้า ถ้าแปลแบบตรงตัวหรือแปลแบบ อ่า พอเข้าใจได้นะครับ กุญแจกำจัดขยะคืออะไรครับผม ก็อย่างที่ผม อย่างที่ผมบอกไป มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนไอเทมเปิด คีย์เปิดประตูบอสไปตีบอสเก็บไอเทมนั่นแหละ เออ เหมือนก็คือปกติที่เราไปล่าบอสเนาะ แต่อันนี้ก็คือเป็นบอสอีเวนต์นั่นเองนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราลุยกันเลย ปึ๊บ พอเปิดปึ๊บ ประตูจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า จะอยู่ที่ map อ่าเมืองของการเริ่มต้นนะครับผมอยู่ซ้ายบนนะครับผม อ่าประตูเขียวๆอันนี้ เลเวลขั้นต่ำที่แนะนำคือเลเวลห้าสิบสามนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับตามชื่อมาเลยคือ อีเวนต์กำจัดขยะ ก็คือให้ตีเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ อ่าฮะ แล้วก็ ตีไป นะฮะ เออ โชเดะเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆเลยเลเวลมันไม่ได้สูงมากแล้วก็สำหรับคนที่มีวัคซีนทีมเนี่ย ก็ง่ายครับนี่ครับผม เล่นจบอ่าสู้จบแล้วได้มาแปดเหรียญนะฮะ เมื่อกี้นี้ผมมีอยู่สี่สิบสี่เหรียญนะบวกแปดก็เป็นห้าสิบสองเหรียญนั่นเองนะครับ อ่าแค่นี้เลยครับผมอีเวนต์ณตอนนี้นะครับแต่ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับก็คือไอ้เจ้าเหรียญเนี่ยที่เราเก็บสะสมเนี่ยบางคนถามเฮ้ย เราเอาไปทำอะไรอ่ะ เออเราเอาไปทำอะไรอ่ะไอ้ไอ้เจ้าเหรียญอันนี้นะครับ มันเอาไปทำอันนี้ฮะ เราวาร์ปกลับไปตรงใจกลางเมืองก่อน อ่า มันจะมี เอ็น พี ซี งอกขึ้นมาตัวหนึ่งใช้คำว่างอก นะฮะงอกขึ้นมาตัวหนึ่งเอ๊ะมันอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ครับหลังบันโจเลมอนกับเชอรี่มอนครับก็คือฟาวเอ่อฟอรามอนตัวนี้นะฮะ อ่าเราก็กดเข้าไปคุยเลยนะครับ นี่ อ่านี่ครับคือของที่ เขาแลกได้อ่าไฮไลท์อยู่ตรงไหนไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ที่ใช้เหรียญแลกเยอะสุดร้อยสองเหรียญเนี่ยอ่า ถามว่ามันได้อะไรเดี๋ยวผมจะมาแปลคร่าวๆว่าไอในชุดทั้งหมดเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับผมโอเคก็อย่างแรกเลยครับอย่างที่เห็นครับไข่ก็คือไข่ของทารกขั้นสอง ระยะเวลาในการฟักหกชั่วโมงนะครับก็คือใช้สี่เหรียญในการแลกนะครับแล้วก็เจ้าลูกปักสีดำลูกปักคิ้วสีดำอันนี้ก็คือเป็นตัวเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการตีบวก skill นะครับผมก็น่าจะเคยเห็นผมใช้ไปแล้วแหละถ้าถ้าคนติดตามผมมาอยู่นะแล้วก็แน่นอนครับไอ้เจ้าสามชิ้นนี้เอาไว้ ในเรื่องของการ สุ่ม stat แฝงอ่าผมใช้คำนี้นะสุ่ม stat แฝงของดิจิมอนและเป็นส่วนผสมสำคัญในการผสม Evolutor นะครับผม ส่วนผสมสำคัญของ Evolutor นี่ฮะนี่เลยนะฮะ เป็นส่วนสำคัญ ในการผสม Evolutor สำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับผมก็คือ Evolutor ที่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะต่อนะครับผมเราก็จะเป็น ชิปเพิ่มค่า อี วี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อี วี พี คืออะไรนะครับผมจะไม่เคยลงรายละเอียด detail ของ อี วี พี ใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวลงไปเลยละกันเนาะจะได้เพิ่มความยาวคลิปอีกสักหน่อย อี วี พี คือค่านี้ครับ ถามว่ามันคือค่าอะไร มันคือการอ่าเขาเรียกว่าค่า evolution point อ่า evolution point นะครับผมก็คือค่าของเรียกว่าง่ายๆจะเรียกว่าไงดี stamina หรือ mana ของการเปลี่ยนร่างนั่นแหละ หรือการคงร่างเอาไว้นั่นแหละครับ ซึ่งไอ mana ตรงเนี้ยมันจะลดก็ต่อเมื่อเราทำอ่าทำการเข้าสู่ฉากต่อสู้นะครับ เช่นอย่างเมื่อกี้เนี้ยเราตีบอสเจ้าบอสขยะไปเงี้ย อี วี พี ผมก็จะลดนะครับผมมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งพอเราลดถึงศูนย์ทำไมครับผมดิจิมอนเราก็จะกลับไปสู่ร่างเริ่มต้นนั่นเองคือร่าง rookie นั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่าอ้าวเราลดแล้วทำไงอะครับ ไม่ต้องไม่มีปัญหาครับ ลดแล้วเราก็แค่เพิ่มครับ อ่าเนี่ย มันคือชิป อี วี พี เห็นไหมครับเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามารถซื้อได้จาก Mushroom Mon ที่เราซื้อเลือดนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรเลยก็ก็เพิ่มเข้าไปพอมันเต็มหลอดหรือมีมีเปอร์เซ็นต์อยู่ในหลอดนั้นมันก็โวได้นะแล้วก็สู้ต่อแค่นั้นเลยนะครับผมโอเค ถัดไปครับผมผมจะข้ามไฮไลท์ไปก่อนนะอ่าไว้สุดท้ายถัดมาก็จะเป็นตัวไอเทมลดเวลาในการฟักไข่นั่นเองนะครับผมก็คืออ่าหนึ่งอันจะลดได้หนึ่งชั่วโมงนะครับผมไข่ตอนนี้สูงสุดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าชั่วโมง เนาะซึ่งไอไข่นั้นมันเป็นไข่ใบพิเศษที่ฟักมาแล้ว stat ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม เอออันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มเหรียญ ก็ไอเหรียญอันนี้ก็เอาไปแลกของ จาก เอ็น พี ซี อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่เจอว่าแลกกับตัวไหนนะครับส่วนตัวแล้วผมยังไม่เจอนะมันอาจจะมีแล้วก็ได้นะครับผมเออแล้วก็กล่องอันนี้ครับผมก็คือเป็นกล่องที่เอาไว้ใช้สุ่มไอเทมในการเรียกบอสออกมานั่นเองครับผมก็คือบอสก็แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้ไอเทมอะไรเริ่มตั้งแต่เลเวล ห้าสิบ หกสิบแล้วก็ไล่ไปจนถึงเก้าสิบนั่นเองนะครับผมแล้วกล่องสุดท้ายครับผมไอ้กล่องขาวๆวันนี้นะครับผมข้างในกล่องจะประกอบไปด้วยขลุ่ยกับพจนานุกรมหนึ่งเล่มนะครับผมขลุ่ยหนึ่งอันกับพจนานุกรมหนึ่งเล่มเอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้เป็นของเล่นเวลาใช้ในการฟูมฟักหรือการเลี้ยงมอนในเกาะส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับผมที่เราเอาผลไม้ไปยัดยัดยัดนั่นแหละอ่า ก็คือเป็นเป็นหนึ่งใน category ของของเล่นนะครับเจ้าขลุ่ยกับพจนานุกรมนะอ่าซึ่งถ้าใช้แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการพึงค่าความพึงพอใจของดิจิมอนเราจะเยอะขึ้นซึ่งไอ้ค่าความพึงพอใจของดิจิมอนเนี่ยยิ่งมันสูงเท่าไหร่ก่อนที่เราจะโวไปร่าง rookie เนี่ย มันก็จะทำให้เราได้ stat แฝงสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของเราครับไอ้กล่องอันนี้เลยนี่ยืดยาวยาวเหยียดเลยถามว่าไอ้กล่องอันนี้มันมันใช้อะไรนะครับผม เจ้ากล่องอันนี้นะครับผม มันเอาไว้แลกชุด costume ครับ ฟังไม่ผิดครับ เอาไว้แลกชุด costume ตั้งแต่ที่เกมนี้เปิดมาจนถึงปัจจุบันเลยชุด costume ทั้งหมดนะครับผม ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าไอชุด costume เนี่ยมันได้ทั้งเซตหรือว่ามันได้แค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งอ่านะครับผมผมไม่มั่นใจว่าได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหรือว่าได้ทั้งเซตนะ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้แค่มันมีโอกาสที่จะได้ทั้งเซตแล้วก็ได้แค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งของสายฟรีที่จะเพิ่มความแตกต่างให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งใช้เหรียญในการแลก หนึ่งร้อยสอง เหรียญนะครับผม ก็ง่ายๆเลยสำหรับคนที่อยากรู้ว่า เฮ้ย พี่แล้วควรแลกอะไรดีนะครับผม เออ ในเนี้ย โอ้โห มันมีเยอะแยะเลยเนี่ย ควรแลกอะไรดีนะครับ เออ หลักๆเลยนะครับผม หลักๆ ผมใช้คำว่าหลักๆนะ ที่ผมแนะนำให้แลกนะครับ คือ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเจ้าสามชิ้นนี้นะฮะ ไอ้สามเหลี่ยมสามชิ้นนี้ แลกไปให้หมดนะครับผม แลกมันไปให้หมด อ่า เอ่อ เดี๋ยวนะ มันจะใช้ทั้งหมดกี่เหรียญเดี๋ยวนะ ผมคำนวณก่อน เอ่อ ถ้าอันบนเนี่ยมันใช้ปัจจุบัน เอ่อ ถ้าอันข้างบนนะครับ แลกได้สามชิ้นใช้ยี่สิบสี่เหรียญนะครับผม ใช้ยี่สิบสี่เหรียญ แล้วก็ไอ้สองอันข้างล่างใช้สี่สิบแปดเหรียญนั่นเองนะครับผม ก็คือ ยี่สิบสี่ บวก สี่สิบแปด บวก สี่สิบแปด นะครับ เราจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ในการแลกเจ้าสามชิ้นนี้นะครับผม แล้วก็ในการที่จะแลกไอ้กล่อง costume กล่องสุ่ม costume ก็คือ หนึ่งร้อยสอง เหรียญ แล้วก็บวกไป หนึ่งร้อยสอง เหรียญ สองร้อยยี่สิบสอง เหรียญที่ผมแนะนำมาให้เก็บนะครับผม อ่า ส่วนคน อ่า ส่วนถ้าแบบ เฮ้ย เวลาเหลือหรือเศษมันเหลือจะเอาไปแลกอะไรครับผม ก็เนี่ยครับ ข้างบนนี่เลยนะ สองชิ้นนี้ก็ไข่กับเจ้าตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในความสำเร็จในการตีบวก skill นั่นแหละนะครับผม หรือถ้าใครบอก เฮ้ย ไม่เอา ฉันมีเยอะแล้ว ฉันไม่อยากได้ไข่ ฉันไม่มีที่ฟักแล้ว คุณก็แล้วแต่ครับ Everything Jingle Bell คุณจะแลกเป็นเจ้านี้ก็ได้นะครับ เราจะแลกเป็นอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย อี วี พี เนี่ยเห็นว่า เฮ้ย ถ้าคุณมองดูคุณจะเห็นว่ามันแลกได้แค่ชิ้นเดียว มันคืออะไรวะชิ้นเดียวนะฮะ คืออย่างที่ผมบอก มันคือชิปที่เพิ่มค่า อี วี พี อ่า ชิปที่เติม อี วี พี ถูกต้องไหมฮะ อ่า แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เติมครับ อันนี้มันคือไอเทมที่จะทำให้ เอ่อ ลดเป็น buff นะครับ ลดการใช้ อี วี พี ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผม ไม่ได้เพิ่มโดยตรง แต่ว่าทำให้เราใช้ อี วี พี น้อยลงนั่นเองครับผม ก็ใครอยากได้ก็แลกก็ได้นะครับผม แต่หลักๆให้แลกสี่ชิ้นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ถ้าออนไลน์วันมันตกวันละ สามสิบ เหรียญนะครับผม สามสิบ เหรียญเราก็เอา สองร้อยยี่สิบสอง ตั้งเนาะ อ่า เราก็หารด้วย สามสิบ ก็จะตกประมาณ อาทิตย์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ ถึง อ่า เจ็ดถึงแปดวันนะครับผม ประมาณนั้นนะจ๊ะในการแลกเจ้านี่นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะฮะ การที่เราจะได้ไอเทมเหล่านี้ก็คืออะไร เราต้องออนไลน์ให้ครบ สาม ชั่วโมงนะ สาม ชั่วโมงนะครับผม ก็ที่เหลือใครจะออนมากออนน้อย จะทำยังไงให้ได้ครบ สองร้อยยี่สิบสอง เหรียญดี หรือมากกว่านั้นก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับผม เออ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สำหรับ Digimon Super Rumble อี พี ถัดๆไป ถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติม หรือมีอีเวนต์อะไรเพิ่มเข้ามา หรือมีข่าวสารอะไรที่ต้องอัปเดตผมก็จะมาเล่นให้ดูหลังจากนี้นะครับผม เพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันเราเล่นจบเนื้อเรื่องไปแล้วนะฮะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะ เออ เพราะงั้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่จะไม่ได้เห็นผมเล่นเกมนี้บ่อยแล้วนะช่วงนี้นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวประมาณนี้ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับทางย้อนหลัง YouTube นะครับผม แล้วก็สามารถตามไปดูไลฟ์สดได้ที่ twitch dot tv slash p หนึ่งสองหนึ่ง n c e นะครับผม โอเค ผมไปแล้วครับผม เดี๋ยว สี่ทุ่มเรามาเจอกับกับเกมใหม่นะครับผม อีกเกมหนึ่งนะจ๊ะ ก็สำหรับย้อนดูย้อนหลังก็คงจะ relate จากคลิปนี้แป๊บเดียวแหละนะฮะ เออ อาจจะชั่วโมง สองชั่วโมงประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกัน สี่ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับ อาจมีเลทนิดหน่อย <laughs> โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย